สวัสดีค่ะ นี่มาถ่ายหลังบ้านนะคะ พวกเราย้ายบ้านซื้อบ้านกันแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็มาตากผ้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปค่ะ หลังบ้านหลังบ้าน อันนี้ก็ให้ดูนะคะ <coughs> สวัสดีเด้อพี่น้องปองไปเป็นยังไงกันบ้างจ้า ตี๋มายมาทักทายเด้อจ้า ก็มีเวลาว่างก็เลยมาทำคลิปให้นะคะ เดี๋ยวสิว่าตีห่างหายไปได้จ้า นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ หลังบ้านหลังบ้าน นี่คือหลังบ้านของเรา แล้วก็ข้างๆบ้านนะจ๊ะ สวยงาม <coughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆบ้านกันนะ ประมาณนี้เลยจ้า ประมาณนี้เลย วิวสวยมากๆเลยนะคะ ก็บ่มีหยังจ้า ที่กว้าง ที่กว้างมากๆเลยค่ะ ที่กว้างมากๆเลย อันนี้ก็ที่เก็บขยะ มอเตอร์ไซค์ก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็รถก็ตรงอยู่ตรงนี้ <coughs> ฝนตกฝนลมก็เอารถยนต์ไปนะคะ ถ้าแดดดีเราก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปค่ะ บรรยากาศรอบๆบ้านของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆ สวยงามมากๆ <coughs> ก็บ่มีหยังหลายจ้า ก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ ก็บ่ได้ไลฟ์สดมาหลายมื้อ โอ้ อย่าว่าหลายมื้อเถอะกัน เป็นเดือนเลยก็ว่าได้นะคะ คลิปก็บ่ได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้ก็ดอกไม้ยังสวยงามเลย สวยงามมากๆ นี่ค่ะ สวยงามมากๆ ตามท้องเรื่อง ตามท้องเรื่อง อันนี้เฮาก็บ่ต้องลงไปเอา อะไรก็เรียกว่าแอปเปิลข้างล่างแล้วนะ นี่ นี่ก็คือบ้านของเรา นี่ก็คือต้นแอปเปิลของเราเอง นี่นะคะ นี่ โอ้โห น่ากินมากๆเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ แอปเปิล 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 นี่ นี่ แอปเปิลของเฮา แอปเปิลของเฮา ผลไม้มีเยอะเลย ผลไม้มีเยอะเลยค่ะ เยอะมากๆ ท้องฟ้าสวยมากเลย สวยกระจ่างมากๆ โอ้โหนี่ปวดท้องแล้ว <coughs> ประมาณนี้นะคะ นี่คือบริเวณบ้าน ก็อยู่แถวอยู่ซอยเดิมแต่ว่าแค่เปลี่ยนหลังซื่อๆนะคะ เปลี่ยนหลังเลย ถามว่าเช่าเหรอ ไม่ได้เช่านะ ซื้อเลยจ้ะ ซื้อเลย ซื้อเลย กล่องโพสมาแล้วใช่ไหม ดูนะคะ อันนี้ก็คือ รอบๆบ้านของเราเองค่ะ <coughs> รถมีสองคันนะคะ มีมอเตอร์ไซค์ด้วย นี่ก็คือหน้าบ้าน หน้าบ้าน เลขที่บ้านอะไรหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ ไปลุ้นหวยกันได้นะ อันนี้ทะเบียนรถนะคะ นี่ก็คือทะเบียนรถ <coughs> นี่คือรอบๆบ้านของเรา นี่คือหน้าบ้านนะ อันนี้ก็คือกล่องโพสมาแล้วนะจ๊ะ กล่องโพสมาแล้ว ประมาณนี้นะคะ รอบๆบ้านแล้ว รอบๆบ้านของเราค่ะ ก็วันนี้วันหยุดนะ วันนี้ตีหยุดนะคะ วันนี้ตีหยุดก็ได้มาทักทายนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง น่าจะขาวหลอกๆนะคะ คนบ่งามก็ต้องใส่ฟิลเตอร์เนี่ยจ้ะ อาการ อาการป่วยเป็นยังไงก็ดีขึ้นแล้วนะ ดีขึ้นก็มาทักทายตอนนี้ก็ทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองที่ต่างหากค่ะ ทำงานแบบสนุกสนานมากนะคะ ไม่เครียดกับงานเท่าไหร่ โรคซึมเศร้าก็ยังไปหาจิตแพทย์อยู่นะคะ ไปไปมามา แต่ยานอนหลับก็ไม่กินแล้วนะคะ ก็คือไม่ได้กินเลยตั้งแต่ไปนั่นมา รักษามาก็ไม่เคยกินเพียงแต่พวกยาพวกยาผ่อนคลายเนี่ยก็บางบ้างมีบ้างนะคะ มีบ้าง มีบ้าง แต่ก็ไม่ได้ ยานอนหลับเราก็กินเป็น เป็นครั้งเป็นคราวนะคะ แบบเป็นครั้งเป็นคราวเลยก็ว่าได้ ก็กินเท่า เออไม่ใช่ยานอนหลับไม่กินเลย แต่ว่ายาคลายเครียดหรือยาผ่อนคลายเนี่ยกินอยู่เป็นครั้งคราวไม่เท่าไหร่นะคะ ถ้ามันรู้สึกไม่ดีหรือว่าอะไรเนี่ยมีอะไรที่มันหนักๆหน่วงๆก็จะกินเพื่อให้มันผ่อนคลายเนาะ ไม่ต้องให้อะไรคิดมากไปนิดนึงนะพี่น้อง <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ หน้าบ้านของเรา มีบ้านนี้มันเลิศจริงๆนะคะ ดู หน้าบ้าน หน้าบ้าน ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ข้างๆบ้านหลังบ้านนะ ก็จะมีต้นนะคะ เขาเรียกว่า แอปเปิล แล้วก็อันนี้เขาเอิ้นอีหยังกับบ่ฮู้เด้อกับต้น แต่มันไม่อร่อย มันจืดๆยังไงก็ไม่รู้ กินไปแล้วนะคะ มันจืดๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ใส่ฟิลเตอร์แรงๆเลย แบบหน้าขาวจ้วกเลยนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมอ่ะ ตี๋มายนะคะ ตี๋มายช่องตี๋มาย YouTube ด้วยนะคะ ฝากไว้นิดๆนะคะ ก็จะพยายามขึ้นมาไลฟ์สดให้พี่ๆแม่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกัน แล้วก็อาจจะขึ้นไลฟ์สดบ้างเป็นครั้งเป็นคราวนะ แต่วันนี้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ ชมได้ฟังกันว่าเออตี๋มายหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนนะคะอยู่ที่นี่ค่ะที่เดิมนะคะ อยู่ที่เดิมไม่ได้หายไปไหนนะ อยู่ที่เดิมไม่ได้หายไปไหนค่ะ ที่เดิมอยู่ที่เดิม บ่ได้หายไปไสกะ ไม่ได้มีอะไรมากก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี แม่ๆพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงอยู่ที่ไหนมีแต่คนรักคนเมตตานะคะทำอะไรขอให้ประสบความสำเร็จนะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะส่วนตีตีไม้ก็ไม่ขออะไรมากขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่บ้านหลังใหม่ก็มีแต่ร่ำแต่รวยหอบเงินหอบทองนะคะพานอนหลับก็สามตัวตรงเลยนะคะ <laughs> นานนาน ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะแล้วก็ นะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องทุกๆด้านแล้วก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะสัญญาว่าวันเสาร์นี้ตี๋มายจะมาไลฟ์สด ทาง YouTube ให้ทุกคนได้ดูได้ฟังกับพร้อมบ้านหลังใหม่ของเรานะโอเคไหมคะ วันเสาร์แน่นอนค่ะวันเสาร์นี้เสาร์นี้เพราะว่าเสาร์นี้หยุดไม่ได้ทำงานนะคะ ก็ยังไงก็ฝากแม่ๆพี่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่หรือเก่า คอยสนับสนุนตีด้วยนะคะ อย่าไปไหนนะอย่าทิ้งตีไปไหนนะ หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจองนะ โอ้ย อีกนานมั้ง <laughs> อีกนานอยู่แบบนี้ดีแล้ว แบบนี้ก็ดีแล้ว ดูชุดนะคะชุดนี้ เหมือนเหมือนคุณยายทวดเลยหรือเปล่า โอ้ยโอเคนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากแปดนาทีใช่ไหมมันจะถึงแปดนาทีไหมคะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะช่อง YouTube นะคะตี๋มายค่ะ กับลูกชายตีน้อยนะคะ ตีน้อยวันนี้ตีน้อยไปเที่ยวกับพ่อนะ ตีน้อยไปเที่ยวกับพ่อก็จะกลับเย็นนี้นะคะกลับเย็นนี้เลยนะคะ กลับเย็นนี้ บรรยากาศสวยมาก สวยจริงๆเขาบอกสวยมากสวยอย่างเลิศนะ มันเป็นอะไรที่แบบ เลิศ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  เลิศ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 ประมาณนี้ โอเคนะคะเดี๋ยวตีขอลงก่อนนะคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในทุกๆวันนะทุกๆทุกๆวินาทีนะคะยังไงก็อย่าลืมตี๋มายโนเวนะคะฝากไว้ในอ้อมแขนอ้อมกอดด้วยอย่าลืมกด ติดตามกด subscribe กด <laughs> โอ๊ย บอกทัวร์ถ่องแล้วด้วยพี่น้อง อย่าลืมนะคะกดติดตามกันเข้ามาเด้อนะคะผิดพลาดประการใดตีก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะ